มาหากันเยอะมากเลย คือจริงๆแล้วอ่ะหนูมีจริงอันนี้คือน้องเป็นน้องๆหรือเป็นพี่ๆคะไม่แน่ใจว่าต้องแทนตัวเองว่ายังไงดีเนาะอันนี้อายุเท่าไหร่กันนะคะศูนย์สามอุ้ยอุ้ยอันนี้อายุสิบสามอันนี้เป็นน้องสตางค์ค่ะอายุสิบขวบ <laughs> ได้ไหมคะ ขอขออายุสิบขวบได้ไหมวันนี้ คือจริงๆมีตัวตัวตัวน้องสตางค์เองวันนี้ขอเป็นน้องแล้วกันนะคะ <laughs> คือจริงๆตัวตัวน้องสตางค์เองอะค่ะมีความประทับใจเยอะมากกับชาวหาดใหญ่ เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อแบบประมาณสองปีที่แล้ว ตอนที่ยังเป็นแบบ บี เอ็น เค อยู่อะค่ะฮะ <laughs> มีคนตามมาจาก บี เอ็น เค ด้วยเหรอคะจริงใช่ไหมคือแบบว่าอยากจะบอกว่าเหมือนตอนนั้นอะมามาเล่นมาเล่นแบบแต่ว่าไม่ได้มาร้องเพลงแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นเป็น บี เอ็น เค ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ย้ายสถานฐานะเขาเรียกว่าอะไรอะเออย้ายย้ายสถานสถานะมาเป็นแบบศิลปินเดี่ยวแล้ว ซึ่งแบบจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีคนตามเราออกมาไหมหรือว่าแบบมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้แบบได้เห็นหน้าน้องๆบางคนหรือว่าพี่ๆบางคนที่เราจำได้ว่าเหมือนแบบสองปีที่แล้วว่าเหมือนเราเหมือนเคยเจอกันน่ะใช่ที่แบบหาดใหญ่แล้ววันนี้ก็ยังมาหากันด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพลงนี้ก็เลยเป็นเพลงที่เราอยากจะขอร้องให้ทุกคนละกันค่ะ ก็ <laughs> หวังว่าจะชอบนะคะ อาจจะอาจจะเป็นคำถามลองลองฟังดูค่ะ